เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆกันค่ะ ฝนตกๆอากาศเย็นๆ มาทำอะไรร้อนๆไว้กินกันเถอะ หรือฝนไม่ตกนึกอยากจะกินนะคะ ก็ได้กินค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำปีกไก่ตุ๋นผักกาดดองค่ะ จะมีรสชาติสามรสเนาะเออเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้การจะใช้เป็นปีกบนไก่นะคะ นี่เลยน่องเล็กน่องเล็กล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เตรียมไว้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมผักกาดดองประมาณหนึ่งหัว ล้างทำความสะอาดบีบน้ำออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เตรียมเอาไว้จ้า อันนี้ก็จะเป็นสามเกลอนะคะ ก็จะมีรากผักชีประมาณสามราก กระเทียมไทยหนึ่งหัว พริกไทยประมาณครึ่งช้อน นี่โขลกทุกอย่างรวมกัน นี่เลย วัตถุดิบคร่าวๆมีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ กระทะตั้งเตาจ้า ใส่น้ำมันนะคะ สามเกลอค่ะ ค่ะ ผัดไปผัดมาให้มีความเหลือง แล้วก็มีความหอมแบบนี้เลยนะ ตักขึ้นพักไว้ก่อน ประมาณนี้นะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สักประมาณสองฝาน้อยๆ เสร็จแล้วทีนี้การจะมาเคี่ยว น้ำเปล่านะคะ ช่วยสักเล็กน้อย การจะผัดน้ำตาลนะ ให้ขึ้นสี อ่า การที่ทำแบบนี้ มันจะทำให้น้ำซุปของเราอ่ะมีสีสันสวยงาม แล้วก็มีกลิ่นหอมชวนกินนะ นี่เลย เคี่ยวไปจ้า ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไป เคี่ยวให้เป็นคาราเมล ผัดไปผัดมาสีเขาก็จะเริ่มเข้มขึ้นแบบนี้เลย ค่ะ สีเข้มขึ้นประมาณนี้แล้ว ทีนี้การก็จะมาใส่ในส่วนของซีอิ๊วขาวค่ะ สักประมาณสามช้อน ซอสหอยนางรมนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อน ผัดลงไปในซอสน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ สามเกลอที่เราผัดไว้จนหอมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หืม อยากให้ได้กลิ่น กลิ่นหอมมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้ทุกอย่างมีกลิ่นหอม แล้วก็มีแบบเป็นซอสข้นๆแบบนี้แล้วนะคะ อ้าวจ้า ทีนี้เราก็ปีกบนไก่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ แล้วก็จะผัดค่ะ ให้หนังไก่มีความตึงๆ ในจังหวะที่เราผัดอะค่ะ การก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะ สักเล็กน้อยค่ะ ผัดลงไปด้วยเลย โอเคค่ะ การจะผัดให้ไก่มีความตึงๆประมาณนี้นะ น้ำซอสมีความแบบหนืดๆข้นๆแบบนี้ค่ะ นี่เลย ปะ ทีนี้เราจะเอาในส่วนนี้ไปลงหม้อต้มกันค่ะ ในหม้อต้มนะคะ การจะใส่น้ำลงไปสักประมาณสองลิตร น้ำพอเริ่มมีความร้อนๆขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ การก็จะตักไก่นะคะ ที่เราผัดไว้อะค่ะ นี่เลย ใส่ลงไปเลยจ้า ก็รอให้เขาเดือดนะ ค่ะ ถ้าเห็นมีเป็นคราบคราบฟองแบบนี้ค่ะ เราก็ช้อนๆออกบ้างนะ ประมาณนี้นะ น้ำซุปอะค่ะ กลับขึ้นมาเดือดแบบนี้ผักกาดดองค่ะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไป อ๋อ การลืม ใส่คนอซุปก้อนนะคะ อ่า เป็นรสไก่ค่ะ ใส่ลงไป หนึ่งก้อน เพื่อความกลมกล่อม เกลือป่นอีกประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ รสชาติของการตอนนี้มีเปรี้ยวบางๆ มีหวานบางๆ ครบสามรสแล้วนะคะ แต่อย่างละบางๆ แล้วการก็จะปล่อยเดือดให้ผักกาดดองมีความนุ่ม แล้วก็ไก่อะค่ะ มีความเปื่อยนุ่มเกือบจะได้ที่แล้วนะ ใช้เวลาสักประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันจ้า นี่ลืมไปมีมะเขือเทศนะคะ การก็จะใส่มะเขือเทศลงไปด้วย ใครมีมะเขือเทศลูกเล็กก็ใส่ได้นะของการมีลูกใหญ่ก็ใส่ลูกใหญ่ทั้งลูกเนี่ยค่ะ ประมาณสี่ลูกใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะมาชิมในส่วนของรสชาติกันค่ะ อืม รสชาติของการครบสามรสแล้วนะ มีความเปรี้ยวอมเค็มอมหวานนะคะ นี่เลย ประมาณนี้ จะเคี่ยวต่ออีกสักประมาณสิบนาที ในส่วนของสีสันนะคะ ของการ ได้ที่และพอแล้ว นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดือดพุ่งพุ่งหอมกลุ่นกลุ่นระมุนระมุนเลยนะคะ นี่เลยจ้า การคิดว่าสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือเทศแล้วแต่ความชอบเลยนะ ถ้าใครชอบแบบมะเขือเทศนิ่มๆเนาะ อ่า ก็สามารถใส่ตั้งแต่ต้นได้เลยนะ ของการไม่ชอบแบบนิ่มมากนะคะ ก็ใส่ระดับนี้นะคะ ประมาณนี้จ้า นี่เลยไก่นะคะ ปีกไก่ค่ะกำลังสุกเลย นี่กำลังน่ากินเลยอะ่ะ แล้วก็รสชาตินะ มีความแบบว่ากินไม่เลี่ยนอะ่ะ เมนูนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ปีกบนไก่ตุ๋นผักกาดดองสามรสพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ทำกันแบบง่ายๆ หอมฟุ้งๆไปเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ กินแล้วไม่เลี่ยนด้วยนะคะ เอาของการเป็นแนวทาง แล้วก็ลองปรับดู ใครอยากจะใส่ไข่ตรงไข่ต้มเพิ่มเข้าไปนะคะ ปรับได้หมดเลยจ้า ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ กินไก่กันแบบว่าไม่เลี่ยนเลยจ้ะนี่เลย ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านกันเนาะ การจะตักแจกคนละน่องสองน่อง <laughs> มีหอมกลุ่นๆไปเลยค่ะ